สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ราศีสิงห์เนาะโอเค สวัสดีชาวสองนะคะ ก็วันนี้จะมาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะว่า ชาวราศีสิงห์คุณจะเป็นอย่างไรบ้างสภาวะอารมณ์ของคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้ ทั้งลัคนาและราศีค่ะ เป็นการเปิดดูแบบพลังงานแบบโดยรวมเนาะ มันก็เลยอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ ถ้าเราอยากดูเป็นพลังงานของเราก็สามารถดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ มาดูกันค่ะ ช่วงกันยายนนี้ขอดูพลังงานของชาวราศีสิงห์หน่อยนะคะ ชาวราศีสิงห์ แปดไม้ขึ้นมานะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของการใช้ชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็มีสองเหรียญ เอ่อ อาจจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานด้วยก็ได้นะคะ สองเหรียญเหมือนคุณพยายามปรับ balance นะคะ ให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ เหมือนคุณก็ control ได้อะค่ะ สิบเหรียญ ในช่วงนี้เหมือนคุณจะคิดเรื่องของการเงิน การงานนะคะ ค่อนข้างมากกว่านะ ชาวราศีสิงห์ อืม เหมือนคุณอยากติดต่อใครสักคน หรือว่าอาจจะมีใครติดต่อคุณมาก็ได้นะคะ ในช่วงเดือน กันยายนนี้ นะ แปดไม้ขึ้นมา อยู่ๆอาจจะติดต่อมาก็ได้ อาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงเขา อาจจะเป็นคนที่ไปไปกลับกลับมามาหายหายนะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณนะคะ The Hierophant คุณค่อนข้างที่จะนิ่งเฉย มีสติ นิ่งมากๆ หรือว่าประมาณว่า ปลงกับชีวิตแล้วก็ได้นะ ชาวราศีสิงห์ อืม คิงถือเหรียญแล้วก็ควีนถือ เหรียญ คุณอาจจะนิ่งเฉยกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เออ เขาคือคู่ของคุณอะนะ คุณรู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมกับเขานะคะ เขาคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมนะ อืม คุณนิ่งเฉยกับเขานะคะ แล้วก็ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณอะ แต่ถามว่าคุณยังปล่อยวางเรื่องราวของเขาได้หรือยังก็ยังนะคะ อืม สภาวะอารมณ์คือนิ่งเฉยตรงกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแล้วอะไรอย่างนี้ไหม นะ แล้วก็คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภนะคะ หรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้นะ มาเรามาดูกันต่อว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ชาวราศีสิงห์ ในถือถ้วยนะคะ Wheel of Fortune อืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนคุณ เออไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะ แบบ คุณตั้งดาบให้กับทุกคนที่เข้ามาเลยอะ คุณไม่ค่อยอยากจะเปิดใจสักเท่าไหร่ เหมือนคุณยังไม่พร้อม คุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ในบางท่านก็มีแพลนที่จะเรียนต่อศึกษาในด้านต่างๆที่ตัวเองสนใจด้วย มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ คนใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีคนที่ เอ่อ เข้ามาชอบพอคุณอะ อืม แต่เหมือนคุณก็ ยังไม่ได้ค่อยสนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีอะไรอีกคะ สองดาบ ใช่ คุณยังอยากอยู่คนเดียวค่ะ สองดาบ ปิดใจอยู่ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใคร เฝ้าดูสถานการณ์อะไรบางอย่าง ในช่วงนี้เหมือนคุณดุๆด้วยนะ ชาวราศีสิงห์ เฉยชาเหมือนแบบ หนักแน่นมั่นคงอยู่เฉยๆนิ่งๆ เอ่อ หน้านิ่งๆดูดุๆด้วยนะคะ เป็น Emperor ขึ้นมานะ อืม แล้วก็คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ อืมอืมอืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูว่า ที่ว่าจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาเนี่ย เขาคนนั้นนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เขาจะติดต่อคุณมาไหม เขาเป็นคนไกลค่ะ สองไม้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณก็รอคอยเขาอยู่ก็ได้นะ อืม คุณก็เลยยังไม่ได้เปิดใจให้กับคนใหม่ๆด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณยังไม่พร้อมที่จะคุยกับคนใหม่ๆ ทั้งๆที่ก็มีคนเข้ามา เขาอาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะ คนที่บอกว่าจะติดต่อคุณเข้ามาใบแรกแปดไม้นะ เร็วๆนี้นะคะ อืม เป็นชาวราศีกันก็ได้นะคะ คนไกลค่ะ มีเกณฑ์ที่จะติดต่อคุณมา เดี๋ยวขอดูว่าเขาคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ความรู้สึกที่คุณมีกับเขาค่ะ ไนท์ถือเหรียญสามเหรียญ The Sun คือ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้แล้วว่ามันความสัมพันธ์มันได้หยุดนิ่งกันไปแล้วนะคะ แล้วก็คุณอาจจะอยู่ใกล้ๆ แล้วก็คอยมองเขาอยู่ห่างๆ มันก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้ ถามว่าอยากพูดอยากคุยไหม อยากพูดอยากคุยนะ อืม เป็นเพื่อนกันได้คุยแบบ เออ อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ The Sun ขึ้นมาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือคุณเด็กกว่าเขา นะ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงคนรู้จักเยอะก็เป็นได้นะคะ อืม แต่ถามว่าคุณรู้สึกไงกับเขา คุณก็ยังมีพลังงานบวกให้กับเขาอยู่นะคะ คุณไม่ได้มองเขาแย่ขนาดนั้นนะคะ ก็คุยได้ค่ะ ถ้าเขาติดต่อสื่อสารมา คุณก็อาจจะคุยกับเขาได้นะ อืม ขอดูความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณหน่อยนะ ชาวราศีสิงห์เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ห้าไม้ แปดเหรียญ เดี๋ยวนะคะไพ่ตกสักครู่ค่ะ โอเคเป็นแปดดาบนะคะ คือถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีปัญหากับคุณน่ะหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากจนเกินไปนะ รู้สึกยังไงกับคุณ อืมเขาก็ยังคิดเรื่องของคุณอยู่นะ ถึงแม้เขาจะดึงตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินการหางานหาเงินการเก็บเงินของเขาอยู่นะคะเขาพยายามดึงตัวเองไปเรื่องของการเงินมากๆเลยคนคนนี้ แต่เขา แปดดาบขึ้นมาเนี่ย เขายังไม่ได้รู้สึก แบบว่า เป็นอิสระจากเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา นะเขายัง เขายังมัดตัวเองไว้อยู่ตรงเนี้ย นะคะยัง ยังยึดติด ความรู้สึกต่างๆตัวเองก็ยังไม่ได้ปลดปล่อยนะคะยังอยู่ตรงนี้นะคะกับเรื่องราวของคุณ หรือยังคิดถึงเรื่องราวของคุณอยู่เขายังหาทางออกไม่ได้ด้วยนะคะ อืม ทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะชาวราศีสิงห์ แปดถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะคุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคุยกับใครก็ได้หรือชาว ราศีพิจิก คนไกลชาวต่างชาติเอ่อ คนที่อยู่ในสถานที่พยาบาลทหารตำรวจ ราชการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนักบินอะไรอย่างเงี้ย แนวโน้มความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มันเปราะบางมากนะคะมีการจบการหันหลังให้กันไปนะคะ ขอดูเด็กถือเหรียญคืออะไรเอ่ย อืม ความสัมพันธ์ที่มันมีการหันหลังให้กันไปแล้วนะ อ่ะสองสองกรณีนะคะก็คือว่า ถ้ายังไม่ได้จบไม่ได้เลิกกันไปเนี่ยมีเกณฑ์ ที่จะหันหลังให้กันไปเพราะความสัมพันธ์มันเปราะบางมากแต่ในกรณีที่ เลิกกันไปแล้วหันหลังให้กันไปแล้ว อาจจะมีเกณฑ์ที่ยังอยากประคับประคองนะคะความสัมพันธ์นี้ยังอยากจะกลับมาพูดมาคุยมาคืนดีกันอยู่นะคะปัญหาที่มันค้างคาใจอาจจะ มีการได้กลับมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะอืมสำหรับชาวราศีสิงห์นะ โอเคมาดูคนโสดกันหน่อยค่ะสองใบ คนโสดชาวราศีสิงห์ ห้าดาบ The Empress เอ่อในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์คุณยังให้ความสนใจใครสักคนหนึ่งนะ ที่หันหลังให้กับคุณไปแล้วหรือคุณเป็นฝ่ายหันหลังให้กับเขาก็ได้แต่คุณก็ยังให้ความสนใจเขาอยู่แต่ถามว่า คุณลดอีโก้ยังคุณก็ยังนะ คุณยังมีอีโก้อยู่นะคะคุณโสด คุณไม่ยอมเหมือนกันค่ะคุณไม่ง้อฉันก็ไม่ง้ออะไรประมาณนี้แล้วคุณก็เขายังเป็นที่หนึ่งในใจคุณอยู่นะคะ The Empress แล้วก็ ณตอนนี้คนโสดคุณอาจจะ รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของ คนโสดเนาะ จริงๆ The Empress เนี่ยต้องระวังในเรื่อง อาจจะมีการตั้งครรภ์เนาะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดก็ ระวังในเรื่องของน้ำหนักนะ <laughs> น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ อือฮึประมาณนี้ ขอดู การงานหน่อยค่ะ การงานเจ็ดดาบ การงานเจ็ดดาบ เจ็ดดาบก็ระวังในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสาร การทำสัญญาอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงนะคะ การงานเนาะ การงานเป็นไง แต่ งานของคุณค่ะ ตอนนี้ถึง ถึงแม้ว่าถ้าคุณทำแล้ว มันยังไม่มีใครมองเห็น หมายถึงว่างานที่เราเพิ่งทำนะคะ เอ่อ ยังไม่เป็นที่รู้จักหรือที่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะดูเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย ขอให้คุณพยายามต่อไปนะคะ เพราะหกไม้สิ่งที่คุณพยายามและตั้งใจมันจะสมหวังและสำเร็จนะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอดู การเงินค่ะ The Star การเงิน การเงินของคุณก็ คุณอาจจะมีเงินเก่านะคะ อาจจะได้จากเอ่อ การเงินนี่ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายความสุขสบายแบบ คุณชอบความสุขสบายความสะดวกสบายอะนะชาวราศีสิงห์ก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายมากกว่านะคะ เหมือน จ่ายออกจ่ายออกเห็นไหมคะ จ่ายออก น้ำ สองเดียวเท <laughs> จ่ายออกจ่ายออก <laughs> บางทีมันจ่ายเยอะกว่ารับเข้ามาอีกนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินไปเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ความสวยความงามหรือว่า เออ เราอาจจะ นี่แหละความสะดวกสบายของเราอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะก็ Temperance นะคะ Temperance สุขภาพไม่เป็นไรนะคะ สุขภาพปกติโอเคแข็งแรงดีนะคะ คุณเป็นคนปรับตัวเก่งอยู่แล้วนะคะ กับทุกสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่นะคะ ก็โอเคค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ